เออมื้อนี้ออกมาขัวหอยก้นปูก้นกบอีกคือเก่าค่ะ มาหามื้อนี้ลงห้วยลงฟังห้วย
ลงห้วยได้มื้อนี้
ลงฟังห้วยค่ะ มันอากาศเย็นๆแน่นบ่ฮ้อน มาหากบหาปูไปออม ถ้าได้กินออมมันอยู่ได้กินตะปนมัน พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายมาเด้อผู้ใดอยากมาหานำกัน ฟังห้วยอากาศก็เย็นเย็นบ่ฮ้อนดอก สิพ่อหยังละมื้อนี้ ได้ปูไปแล้ว ได้ปูไปแล้วสิหา หาขัวบักหอย กบไง่แป้งสั่นละ
หนึ่งหนึ่ง
พอบ่น้อกบไง่นี่นี่เป็นดินแตกๆหมองนี่ แม่นบ่น้อ หึ กันน่ะเออออกกันน่ะ นี่ใช่นี่ เขาง่ายมองได้นี่อันดินแตกๆคนว่ามีกบเด้ อันนี้มองได้มันแตกๆแห้งๆกบสิเขามาหมุนอยู่ พามาสูกเด้ผู้เฒ่า เพิ่นว่ามองได้ดินแตกมองหันละ ดินพูดๆเพิ่นว่า มันสิเขาง่ายสั่น กบเขาง่ายพี่น้อง หาธรรมชาติหาธรรมชาติ หาแบบธรรมชาติ ไปซื้อก็ได้อยู่นั่นแหละแต่มันบ่ได้ออกมาหา มันบ่ได้บรรยากาศ มาหา สุขหา แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดลองเบิ่ง อืมอืมมันผงกบบ่บาด ฮะ แม่นบ่ห้วยคือคือแท้เป็นน้ำน้ำมันนึง ห้วย แม่นบ่น่าเนี่ยพงนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคือแล้วคือแล้วคือแล้ว พ่อพงมันแล้ว พ่อพงแล้วพ่อพงแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยพ่อพงแล้ว แม่นละละบาน แม่นแม่นแม่นอุ้ยอีหลีอีหลีว้ายซับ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 ขาว้ายได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วว้ายได้กบอีหลีพ่อพงมันพุ่นน่ะ พงบางใหญ่เลยพี่น้องได้แล้วได้กบแล้วค่ะ อุ้ยเอาเอามาละเอาเนี่ยมาใส่เนี่ยมาใส่บัน
โอเค
ได้กบได้กบ อืมได้กบอีหลีกบง่ายกบง่าย โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ได้กระปูกับหอยสองหน่วย
เต้นออกเด้อเห็นว่าเหมือนเต้น
อืม โอ้ย
หักขาไว้
แน่ล่ะ
เห็นบ่เหมือนได้แล้วเต้นออก
ก็ได้เท่านี้หนึ่งพี่น้อง บ่ทันหมานอยู่ หาต่ออีกพี่น้องหาต่ออีก หาขาก็คือ มันสิบ่ตายว่ะหาขา
เอากิ่งไม้ อยู่เนี่ย
นี่หาหอยต่อพี่น้องเอ้ยได้กบแล้วหาหอยไปอ้อมซะกัน โอ้บักหอยก็มี อืมหอยหอยหอยพี่น้องหอย เอาไปอ้อม มันก็หอยขมเอาคือหลายแท้
เฮ้ยเฮ้ยเขียดด้วย
เอาเขียดน้อยก็มี เออว่ะ เขียดน้อยก็มีอุ้ยเขียดน้อยเขียดน้อยโอ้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 ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ย เดี๋ยวหัดเขียดบันเขียดก็มีคือดีแท้หอยก็ได้เอ้า เอาเอาเอากาคือ เฮ้ยโอ้ยพากันย่านเขียด โอ้ยเบิ่งยาสิส่งหาเขียดเองเดี๋ยวหอยเอาไว้เดี๋ยว โอ้ยดินแตกๆแม่นเลยเนาะ ดินแตกๆนี่มันมีเขียดอีหลีเด้
เอาไปไหนอ่ะ
เออว่ะก็ดีแท้
จะทำอะไรแล้วอ่ะเนี่ยได้เกียรติไม่ได้ทำ
เออเขียดก็ได้
ไม่เนี่ยกลัวมันหนีมันตัวเล็ก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีทั้งเขียดทั้งบักหอยบาน
ไม่หนีเอาไม้กบไว้
เขียดทรายนี่เพิ่นเอิ้นนี่
มันรู้สึกไง
เขียนนะ
รู้สึกเหมือนของเล่นของเล่นขยับได้ดูสิแต่แต่
อืม มองดินแตกๆเด้อไปของดินแตกๆมองดินแตกๆ หอย หอยทราย โอ้ยอันเขียดทรายสั่นเขาว่า เขียดทรายดีแม่สั่นไปซื้อตลาด ย่างเข้าไปโอ้ยนี่บักหอย
ไม่กลัว
มันมีใบไม้กบอยู่
ไม่
บักหอยบักหอยเสียหลาคู่เฮาเด้
พงมันนี่ เอาไหม
คู่เฮาใส่บักหอย บักหอยไปออม
โอ้ย
<laughs> เอาคู่มาใส่ละคู่เข้ามา
โอเค
คู่มาใส่ นี่มันแตกแตกดินแตกแตกนั้นที่มีบักหอยหล่น อืม
ใครเอา
หืมหอยขมเด้ นี่บักหอยขม หอยขมหอยนั่น เห็นบ่
ใส่ในน้ำมันก็หนีออก
ดูบรรยากาศในห้วย
อืม บักหอยอันนี้ก็มีบานเอา
บรรยากาศดีมากเลย
อืม อ้าวมีบัสแนวตัวนี้ ขัวหอยขัว หากบไง ได้พ่อกินพ่ออ้อมแล้วกะสิ ขอลาพี่น้อง ลงเท่านี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ